ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DudeeTrading นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมบัญชีเทรดของทาง eightcap เนี่ยกับ TradingView นะครับ ก็เคยติดค้างกันไว้นะครับใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ เรื่องการเชื่อมบัญชี หรือการเทรดบน TradingView ของทาง eightcap นะครับ ซึ่งบางโบรกเนี่ยจะไม่สามารถเชื่อมได้นะ แต่ว่าบางโบรกอย่าง eightcap เนี่ยก็จะสามารถเชื่อมกับ TradingView แล้วก็เทรดบนแอป TradingView ได้เลยนะครับ ก็เป็นหนึ่งความสะดวกสบายที่ทาง eightcap เนี่ยมีให้กับผู้ใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเชื่อมบัญชีเทรดของ eightcap กับ TradingView เนี่ย เราเนี่ยจะต้องมีบัญชีที่เป็นประเภท TradingView ก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาในส่วนของเว็บ eightcap นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับ ก็ให้สมัครสมาชิกของคลิปที่แล้วก่อนนะครับ ที่ผมได้ทำการสอนวิธีการสมัครสมาชิกนะครับ พอเราสมัครสมาชิกเราก็เข้ามาในหน้าเว็บ eightcap แบบนี้นะครับ แล้วจากนั้นนะครับให้เลือกมาที่คำว่าขอบัญชีเพิ่มนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะทำการเพิ่มบัญชีแบบ TradingView นะครับ ก็แพลตฟอร์มตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น TradingView นะครับ บัญชีนะครับ บัญชีเลือกได้แค่บัญชีเดียวก็คือบัญชีจริงนะครับสำหรับ TradingView เนี่ยจะต้องใช้บัญชีจริงเท่านั้นนะครับ แล้วก็เลือกสกุลเงิน leverage นะครับ แล้วก็ประเภทบัญชีนะครับ ก็เลือกได้อย่างเดียวนะครับ ณ ปัจจุบันเป็นบัญชี Standard นะครับ พอเราเลือกทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดขอนะครับ กดคำขอตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อทาง eightcap นะครับดำเนินการให้เราเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีอีเมลแบบนี้นะครับ อีเมลของ eightcap นะครับ ส่งมาให้เรานะครับ เป็นข้อมูลการเข้าสู่ระบบของ TradingView นั่นเองนะครับ ก็จะมีในส่วนของอีเมลที่ใช้สำหรับการล็อกอินก็คืออีเมลเรานะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็คือจะเป็นขั้นตอนในส่วนของการเชื่อมนะครับ เอาข้อมูลเนี่ยไปเชื่อมกับทาง TradingView นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าขั้นตอนตรงนี้เราจะหายังไงนะครับ ก็ให้มาที่เว็บ TradingView นะครับ อ่ะ มาที่ TradingView นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ยังไม่เคยสมัครหรือยังไม่เคยรู้นะครับว่า TradingView คืออะไรนะครับ ผมได้ทำคลิปในส่วนของการใช้งานอย่างละเอียดไปแล้วนะครับสำหรับ TradingView ในเรื่องของการสมัครการตั้งค่ากราฟการเพิ่ม indicator นะครับ สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำนะครับ พอเราเข้ามาในเว็บ TradingView แล้วนะครับ ให้มาที่หน้าต่างการซื้อขายนะครับ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ อ่า คลิกมาที่เมนูหน้าต่างการซื้อขายนะครับ จากนั้นนะครับ เลือกมาที่ดูโบรกเกอร์ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า เรากดมาเพื่อจะหาโบรกที่จะเชื่อมนะครับ ก็คือทาง eightcap นั่นเองอ่ะตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับจะขึ้นหน้าสำหรับการลงชื่อเข้าใช้มาให้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือนำข้อมูลตรงนี้นะครับที่อยู่ในอีเมลของเราเนี่ยมากรอกในช่องนี้นะครับอ่าอันนี้คือข้อมูลการล็อกอินคือชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านที่ทาง eightcap ส่งให้นะครับ แล้วก็นำมากรอกในช่องรหัสผ่านตรงนี้ จากนั้นก็กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ทีนี้สำหรับใครที่ใช้ผ่านมือถือนะครับ ตัว TradingView เนี่ยสามารถใช้ผ่านมือถือได้ด้วย แล้วก็สามารถเชื่อมกับโบรก eightcap ทางมือถือได้ด้วยเช่นกันนะครับ เราก็มาที่จุด สาม จุดตรงนี้นะครับสำหรับมือถือนะครับอ่าแล้วก็เลือกที่คำว่าเชื่อมต่อโบรกเกอร์แล้วก็เลือกโบรกเกอร์ที่เป็น eightcap นะครับ จากนั้นนะครับก็จะขึ้นหน้าเหมือนกับคอมพิวเตอร์เลยก็คือมีให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ก็คืออีเมลของเรานะครับอ่าเราก็ระบุให้เรียบร้อย แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ระบุให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ วิธีการเนี่ยก็จะเหมือนในคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากอ่ะทีนี้เมื่อเราเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยจะขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยจะขึ้นคำว่า eightcap นะครับ และตรงนี้จะเป็นปุ่มสีเขียวๆตรงนี้นะครับ จะแสดงว่าเราเนี่ยได้ทำการเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะมีเมนู position order history ก็คือพวกประวัติการเทรด order ข้อมูล order ของเรานะครับ และสำหรับใครที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะครับ เราเนี่ยสามารถมาเปลี่ยนภาษาที่มุมซ้ายบนตรงนี้ได้นะครับ จากนั้นเลือกมาที่ language นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ภาษาไทยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยจะใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือการเพิ่มคู่เงินเพื่อที่เราจะเทรดนะครับอ่ะมาที่มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ ตรงคำว่า symbol นะครับอ่ะเราเลือกอยู่เมนูตรงนี้ แล้วก็คลิกบวกนะครับอ่ะในครั้งแรกนะครับ ตอนเราจะเพิ่มคู่เงินเนี่ยจะเห็นว่ามันมีของโบรกเกอร์อื่นมาด้วยนะครับ เราเนี่ยไม่ต้องสนใจนะครับ ให้มาคลิกที่คำว่า eightcap ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ TradingView เนี่ยเขากรองคู่เงินเฉพาะที่ทาง eightcap มีนะครับอ่าเราก็เลือกให้ตรงนะครับเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะขึ้นว่าเป็นของ eightcap นะครับอ่าเราก็กดเพิ่มบวกไปนะครับ ตัวคู่เงินที่เราเพิ่มเนี่ยจะขึ้นมาทางขวามือแล้วนะครับ อะไร ยู เอส สามสิบ นะครับ เพิ่มไปเลยนะครับ เอาอันที่เราชอบเทรดนะครับ แล้วก็มีสภาพคล่องสูงนี่นะครับ ผมจะเพิ่มไปประมาณ สามสี่ คู่เงินนะครับ ทองคำก็ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ เราเพิ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหมคู่เงินที่เราเพิ่มก็จะมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการเทรดคู่ไหนนะครับ เราก็คลิกไปได้เลยนะครับ กราฟเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับ การใช้งานเนี่ยจะคล้ายๆ เอ็ม ที สี่ เอ็ม ที ห้า เลยนะครับ ไม่ต่างกันมากนะครับ และสำหรับใครที่ใช้ผ่านมือถือนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาคลิกที่รายการเฝ้ามองนะครับ ตรงนี้นะครับ รายการเฝ้ามองที่เป็นรูปดาวนะครับ คลิกไปเลยนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะทำการเพิ่มคู่เงินนะครับ จากนั้นนะครับกดบวกที่มุมขวาบนตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็กดฟิลเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปเหมือนการเลือกฟิลเตอร์นะครับอ่าเรากดไป จากนั้นนะครับจะมีให้เราเลือกฟิลเตอร์นะครับว่าเราเนี่ยจะเลือกกราฟเฉพาะทาง eightcap เท่านั้นนะครับอ่ะเราก็กดเปิดได้เลยนะครับ นี่แล้วก็กดกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าจากนั้นนะครับจะเห็นว่าทาง TradingView เนี่ยจะคัดกราฟเฉพาะทาง eightcap มาให้นะครับ เราก็เลือกกราฟที่เราสนใจได้เลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ เลือก ตัวที่เราเลือกเนี่ยก็จะติ๊กเป็นถูกแบบนี้นะครับอ่าโอเคนะครับอ่าจากนั้นเราก็กดคู่เงินที่เราต้องการเทรดได้เลยนะครับอ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็กดมาที่การซื้อขายนะครับ นี่จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้แล้วส่วนวิธีการซื้อขายนะครับในมือถือเนี่ยเราสามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เราก็จะขึ้นเมนูการซื้อขายมาให้ เดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดอีกทีนึงนะครับ ส่วนเมนูประวัติต่างๆนะครับ เราเนี่ยสามารถคลิกที่โลโก้ eightcap ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะขึ้นพวกออเดอร์ประวัติต่างๆครับที่เราเคยเปิดนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือมาที่จุด สาม จุดตรงนี้นะครับ ล่างขวามือนะครับอ่าแล้วก็เลือกมาที่ eightcap ตรงนี้นะครับอ่าเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าตำแหน่งออเดอร์ออเดอร์ที่เปิดประวัติศาสตร์ก็คือเป็น history ของออเดอร์ที่เราได้ทำการเปิดนะพวกประวัติต่างๆนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซื้อขายเทรดการตั้ง pending order นะครับอ่ะสำหรับการซื้อขายนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาติ๊กที่ตัวปุ่มสีแดงหรือสีน้ำเงินตรงนี้นะครับอ่ะเราก็จะขึ้นเมนูการซื้อขายมาให้แบบนี้นะครับ ก็จะมีทั้ง Market แบบ Limit Stop ถ้าใครใช้ภาษาไทยเนี่ยจะขึ้นว่าราคาณตลาดแบบจำกัดแล้วก็ Stop ซึ่งรูปแบบการใช้งานเนี่ยจะเหมือนกับ mt5 และ mt4 เลยสำหรับใครที่มีพื้นฐานเรื่องการใช้แอป mt4 mt5 เนี่ยก็จะง่ายแล้วนะครับ ทีนี้ตัวแถบตรงนี้นะครับ เราสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ ถ้าเราเนี่ยไม่ต้องการให้อยู่แถบตรงนี้ เราอยากย้ายมาทางซ้ายทางขวาเนี่ยได้หมดเลยนะครับ ด้วยการกดที่ตัวรูป pin นะครับ ก็คือเหมือนเป็นการปักหมุดนะครับ อย่างเนี้ยเราปักหมุดใช่ไหม เราไม่ได้ปักหมุดมันก็จะสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ ตามอิสระบางคนเนี่ยชอบไว้ทางซ้ายมือ บางคนชอบไว้ทางขวามือนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไว้ตามตั้งค่าณปัจจุบันดีกว่านะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือการกดที่ปุ่มเทรดตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นเมนูที่เป็นลักษณะการซื้อขายแบบนี้มาให้เหมือนกันนะครับ และสำหรับใครที่ใช้ผ่านมือถือนะครับ ก็ให้เพื่อนเนี่ยมากดที่ตรงนี้นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือสีน้ำเงินเนี่ยกดได้เหมือนกันเลยนะครับ กดลองกดดูนะครับอ่ะก็จะขึ้นเมนูการซื้อขายมาให้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะขายนะครับ เราคลิกมาที่ขาย ถ้าเราต้องการที่จะซื้อเราก็มาคลิกที่คำว่าซื้อนะครับ ก็จะเป็น buy sell นั่นเองนะครับ แถบด้านล่างก็คือตลาดราคาตลาดณปัจจุบันก็คือราคา Market ราคาแบบจำกัดนะครับ ก็คือราคาแบบ Limit ก็คือการตั้ง Pending Order นั่นเอง ราคา Stop ก็คือการหยุดนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่จะไม่ได้ใช้กันนะครับ จะใช้แค่ราคาตลาดก็คือเปิดราคาณปัจจุบันที่แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ ราคาจำกัดก็คือการตั้งค่าการตั้ง pending order นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น lot size เริ่มจาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก่อนนะครับ บางคนอย่าไปเริ่มที่ หนึ่ง นะครับ ก็ให้ใส่ล็อตต่ำที่สุดก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ที่ราคา Market นะครับ ผมจะต้องการที่จะ sell นะครับ ก็คือราคานี้เป็นราคาณปัจจุบันที่มีการเสนอซื้อเสนอขายมาก็คือราคา bid ราคา ask นั่นเองนะครับ จะสังเกตว่าด้านล่างเนี่ยตรงนี้นะครับจะมีให้เราติ๊กนะครับ ถ้าเราติ๊กเนี่ยจะมีช่องให้ใส่นะครับว่าเราเนี่ยจะทำการ take profit หรือตั้งค่า ที พี เอส แอล พร้อมกับการเปิด sell เลยไหม หรือจะตั้ง stop loss ไปเพิ่มด้วยไหมอ่าอันนี้เราสามารถกำหนดค่าได้ตั้งแต่ก่อนเปิดออเดอร์เลย หรือเราจะมาแก้ทีหลังก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูไปเลยนะครับ ก็อย่างเช่นว่าผมต้องการ sell ที่ราคาณตรงนี้นะครับ เนี่ยราคา sell แล้วต้องการที่จะ take profit ก็คืออยากให้มันปิดกำไรโดยอัตโนมัติที่ราคาโซนนี้แล้วกันนะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับ อ่า ผมก็ใส่นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือราคา profit นะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนเงินที่เราจะได้นะครับ เห็นไหมว่าเป็น ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็อันนี้จะแสดงเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จำนวน pip ก็คือระยะจากจุดที่เราเปิดถึงจุด ที พี ของเรานะครับ ส่วน เอส แอล นะครับ ก็คือการตั้งขาดทุนนะครับ ตั้งการตั้งจำกัดขาดทุนนั่นเอง อ่ะ ผมก็จะตั้งจำกัดขาดทุนนะครับ เอ่อ อยู่ที่ราคาหนึ่ง อ่ะ หนึ่งแปดห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ จากนั้นเรากด sell ได้เลยนะครับ ลองดูนะครับ อ่า นี่นะครับ จะเห็นว่าคำสั่งของเราเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ ซึ่งจุด ที พี เอส แอล ของเราเนี่ย เราสามารถเลื่อนได้อย่างอิสระนะครับ จะเห็นว่าจำนวนเงินของเราเนี่ย จะมีการเพิ่มลดตามระยะที่เราเลื่อนไปด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ ที พี ของเรานะครับ อ่า เรา sell อยู่ใช่ไหม เราคลิกอันนี้ก่อน อ่า อันนี้เรา modify เพราะมีการปรับ ก็คือเวลาที่เราเคลื่อนย้ายใช่ไหมครับ แล้วเคลื่อนย้ายตรงนี้ อ่า มันจะมีให้เราปรับ modify ใหม่นะก็คือการปรับเปลี่ยนการตั้งค่าใหม่ เปลี่ยนตำแหน่งใหม่นั่นเองนะครับ อ่า ส่วน ที พี นะครับ สมมติว่าเราอยากจะเลื่อน ที พี ให้ได้กำไรเยอะๆอีกนะครับ เราสามารถเลื่อนได้เช่นกันนะครับ จะเห็นว่าจำนวนเงินนะครับ มีการเพิ่มขึ้นลดลงนะครับ จำนวนเงินที่เราจะได้นะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราเลื่อนลง เพราะว่าเรา sell ใช่ไหมเนี่ย เห็นไหม ก็จะขึ้นเป็นตัวนี้ เราก็กด modify ก็คือปรับแต่งใหม่นะครับ จะได้ค่าใหม่แล้วนะครับ จากเดิมที่เราตั้งบริเวณนี้นะครับ เราก็สามารถเลื่อนได้อย่างอิสระนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการปิดออเดอร์นะครับ อย่างเช่นถ้าเราพอใจในกำไรหรือไม่ต้องการให้ไปโดนเส้น ที พี หรือ เอส แอล เนี่ยเราก็สามารถปิดที่ตรงนี้ได้นะคือมันจะขึ้นมาให้นะครับว่า close position นะครับแบบนี้ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือมาที่แถบด้านล่างนะครับ มาที่คำว่า position อ่าเราก็เลือกมาที่คำว่าตรงนี้นะครับ คือเป็นรูปกากบาทก็คือ close นะครับอ่าเราลองปิดดูก็ได้นะครับอึ๊บนี่แล้วก็ปิด position นะครับอ่าคำสั่งของเราเนี่ยก็จะหายไปแล้วนะครับ ตัวคำสั่งของเราที่เราปิดไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมาแสดงในหน้าของ history ตรงนี้นะครับ ก็จะบอกว่าเรากำไรหรือขาดทุนนะครับ จะแสดงอยู่ตรงนี้นะครับอ่าทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะเปิดคำสั่งแบบ limit อ่าเราก็ติ๊กมาที่ limit การเปิดคำสั่งแบบ limit ก็คือการตั้ง pending order นั่นเองนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ คราวนี้ผมต้องการที่จะ buy บ้างนะครับอ่าก็เดี๋ยวเลือกคู่เงินเป็นคู่เงินอื่นบ้างนะครับ ก็คือเอ่อเลือกเป็นทองคำนะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับอ่ามาดูนะครับ ผมต้องการที่จะ buy นะครับอ่าทดลอง buy นะครับ ในการตั้ง pending order นะครับ ก็ก็ตอนนี้เหมือนกราฟจะขึ้นไปใช่ไหมเดี๋ยวผมจะรอให้กราฟเนี่ยลงมาเกี่ยวคำสั่งผมนะครับ ก็คือการตั้งก็อาจจะตั้งบริเวณนี้นะครับ สองพันสี่สิบ นะครับอ่าผมก็ตั้งราคาที่ผมต้องการตั้ง หนึ่งสองสี่ศูนย์จุดห้าศูนย์ ก็แล้วกันนะครับ ก็บริเวณนี้นะครับนี่อ่าแล้วก็ lot size รอบนี้ผมต้องการตั้งที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับอ่าเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับอ่าเราก็กด buy ได้เลยนะครับอ่าอันนี้คือเป็นการตั้ง pending order นะครับคำสั่งของเราเนี่ยจะยังไม่ถูกเปิดนะครับ จะเห็นว่าเห็นไหมเป็นคำสั่ง buy limit อยู่นะครับ เราสามารถชี้ตรงนี้ได้นะครับ และทีนี้ถ้าเราต้องการตั้ง ที พี เอส แอล ด้วยล่ะอ่าเราก็กดตรง ที พี ตรงนี้ เราสามารถกด ที พี ตรงนี้แล้วก็ลากขึ้นไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่แล้วก็กด modify order ได้เลยนะครับ ตัวคำสั่งของเราเนี่ยก็จะขึ้นมาแล้วนะครับอ่าในส่วนของ เอส แอล นะครับ เราก็สามารถลากได้นะครับ เราก็กดลากได้เลยนะครับ จะเห็นจำนวนเงินที่ติดลบแบบนี้ด้วยนะครับอ่าเราก็ลากมาตรงนี้นะครับอ่าเสีย ยี่สิบห้า ได้ สี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าในกรณีที่กราฟมีการลงมานะครับ ลงมาเกี่ยวออเดอร์ของเรา แล้วก็ถ้ามันเกี่ยวแล้วก็ขึ้นไปนะครับ เราก็จะได้เอ่อสี่สิบเอ็ด เหรียญ แต่ถ้าในกรณีที่กราฟมีการลงมาแล้วไปโดน เอส แอล เราเนี่ย เราก็จะเสียนะครับ ยี่สิบห้า เหรียญนั่นเองนะครับ เมื่อเราพอใจกับการตั้งค่าของเราแล้วนะครับ เราก็กด modify order ได้เลยนะครับ นี่คำสั่งของเรานะครับก็จะถูกสั่งว่าเออให้รอ buy บริเวณนี้นะอ่าก็ประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้คำสั่งของเราเนี่ยตรง pending order เนี่ยเราสามารถกดยกเลิกได้เช่นกันนะครับ มากด cancel order นะครับ ก็คือรูปกากบาทตรงนี้นะครับ แล้วก็กด yes อ่าคำสั่งของเราเนี่ยก็จะถูก cancel เรียบร้อยแล้วนะครับ จะแสดงอยู่ด้านล่าง ตรงนี้เราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ มาดูประวัติที่เราเคยเปิดนะครับอ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองซื้อขายผ่านมือถือกันบ้างนะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ ก็คือเราเนี่ยต้องการ เปิดขายเราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ ตรงเมนูด้านบนเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับอ่าซื้อแบบราคาตลาดแล้วก็ระบุล็อตนะครับอ่าตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดซื้อไปก่อนนะครับ ตัวเอ่อ take profit หรือตัว เอส แอล เนี่ยผมยังไม่ได้ตั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองตั้งทีหลังกันดูบ้างนะครับอ่ะผมลองเปิดไปเลยนะครับ ซื้อ buy นะครับอ่าคำสั่งของผมเนี่ยก็จะถูกเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ จะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเปิดนะตอนนี้นะครับก็คือมีการขาดทุนอยู่นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถตั้งกำไรนะครับ take profit หรือตั้ง stop loss ได้เหมือนกับในคอมเลยนะครับ ก็วิธีการก็คือคลิกที่ตรงเส้นตรงนี้นะครับที่ออเดอร์ที่เราเปิดอยู่นะครับนี่ และจากนั้นนะครับเราสามารถมาติ๊กถูกตรงนี้ เพื่อที่จะระบุจำนวนเงินนะครับอ่าคือมันจะมีให้เราเลือกด้วยนะครับว่าเราเนี่ยจะตั้งเป็นจำนวนเงิน หรือจะตั้งเป็นราคานะครับ ก็ได้หมดเลยนะครับ อย่าง เอส แอล เหมือนกันนะครับสมมติว่าผมยอมเสียได้ที่เอ่อสิบเหรียญก็แล้วกันนะครับอ่าลองดูนะครับ สิบ เหรียญเราตั้งไปอย่างนี้เลยนะครับ ทาง TradingView เนี่ยจะระบุราคานะครับ ตรงนี้มาให้นะครับอ่าเราก็ลองกดดูนะครับเออตรงนี้เดี๋ยวผมลองเป็น ห้า สองศูนย์หกศูนย์ นะครับอ่าเราก็พอใจแล้วเราก็กดประยุกต์นะครับ ถ้าภาษาไทยเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าประยุกต์นะครับอ่ะนี่นะครับคำสั่งของเรานะครับก็จะถูกกางไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ถ้าเราเนี่ยราคามันลงมานะครับ มาโดน เอส แอล เราก็จะเสีย สิบ เหรียญ แต่ถ้าขึ้นไปถึงด้านบนนะครับ ก็คือ ที พี ของเราเนี่ยเราก็จะได้ เก้า เหรียญนั่นเองนะครับ ก็เป็น อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง หรือใครต้องการที่จะเพิ่ม อาร์ อาร์ ก็คือการอยากได้กำไรมากกว่านี้นะครับ เราก็สามารถเลื่อนนะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับคลิกแล้วก็เลื่อนแบบนี้ได้ เราจะเห็นว่าตัวกำไรของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็กดประยุกต์นะครับ นี่ตัวคำสั่งเนี่ยก็จะมีการแก้ไขนะครับ เอส แอล เหมือนกัน ถ้าเราต้องการที่จะตั้ง เอส แอล ให้ต่ำกว่าเดิมนะครับ เราก็ลากนะครับคลิกคือคลิกไปที่ออเดอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ลากแบบนี้นะครับยอมเสีย ห้า เหรียญนะครับ ได้ สิบสี่ เหรียญอ่าโอเคนะครับ นี่เห็นไหมตัวนี้นะครับมันจะมีบอกระยะด้วยนะครับ ระยะราคานะครับจำนวนเงินแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มีบอกมาเลยเราก็กดได้เลยนะครับอ่านี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้พอเราตั้ง เอส แอล ที พี เสร็จเนี่ยเราก็สามารถปล่อยแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับ เพราะว่ามันคือการตั้งจำกัดขาดทุนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เรายอมเสียได้ ห้า เหรียญ ห้าจุดสาม เหรียญนะครับ ถ้าเราได้เราจะได้ สิบสี่ นะครับ ก็ประมาณ อาร์ อาร์ เนี่ยหนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสอง เลยนะครับอ่าส่วนถ้าใครเนี่ยมองว่า เอ้ย เราได้กำไรพอใจแล้วนะครับ ที่ ศูนย์จุดแปดห้า เราอยากปิดออเดอร์นะครับอ่าเราสามารถปิดตรงรูปกากบาทตรงนี้ได้นะครับ ปึ๊บอ่าก็จะมีการ ให้เราเนี่ยเลือกว่าเราเนี่ยจะปิดบางส่วนไหมหรือจะปิดสถานะทั้งหมดอ่าทีนี้การปิดสถานะเนี่ยเราสามารถติ๊กที่คำว่าปิดบางส่วนได้ในกรณีที่เราเปิด เอ่อหลอตมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เช่นถ้าเราเปิดหลอต ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ยเราจะสามารถแบ่งปิดได้อ่าเราลองดูนะครับเห็นไหมพอเราติ๊กมันจะมีให้เราเลือกนะว่าเราเนี่ยต้องการแบ่งปิดไหมแต่ในกรณีที่เราเปิดล็อต ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็คือล็อตที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับเราก็กดปิดสถานะตรงนี้ได้เลยนะครับอ่า ออเดอร์ของเราเนี่ยก็จะถูกปิดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็จะเห็นว่าคำสั่งการซื้อของเราเนี่ยถูกปิดเรียบร้อยนะครับเราเนี่ยสามารถมาดูประวัติต่างๆได้ที่เมนูตรงนี้อ่าเลือกมาที่โลโก้ eightcap นะครับอ่าก็จะขึ้นออเดอร์คำสั่งที่เราเคยซื้อขายนะครับเราสามารถดูได้สรุปประเภทบัญชีนะครับอ่าตอนนี้เรา เอ่อกำไรมาหนึ่งเหรียญนะครับก่อนหน้านี้ผมเติมไปห้าสิบดอลลาร์นะครับมันจะเราได้กำไรมานะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการมาคลิกที่เมนูจุดสามจุดล่างขวามือตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกมาที่ eightcap อ่ะเราติ๊กเนี่ยมันก็จะขึ้นในลักษณะของ เอ่อประวัติการเทรดของเราออเดอร์ตำแหน่งต่างๆที่เราได้เปิดไว้นะครับเราก็สามารถมาทำการดูตรงนี้ได้นะครับก็รูปแบบการเทรดรูปแบบการใช้งานการส่งคำสั่งเนี่ยจะเหมือนในคอมพิวเตอร์เลยนะครับ อ่ะซึ่งถ้าใครเนี่ยใช้ตัว TradingView ในการวิเคราะห์กราฟอยู่แล้วนะครับก็ สามารถเปิดบัญชีกับทาง eightcap แล้วก็มาลองใช้งานดูได้นะครับ ซึ่งผมมองว่าก็ค่อนข้างสะดวกนะครับสำหรับคนที่ชอบใช้ TradingView แล้วก็เทรดบน TradingView นะครับก็ลองใช้ eightcap ดูนะครับ ทีนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับก็สามารถไปดูวิธีสมัครนะครับกับทาง eightcap ที่ผมได้สอนไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือคลิปวิธีสมัครยืนยันตัวตนกับทาง eightcap นะครับจะมีเรื่องการส่งเอกสารเอกสารที่ต้องใช้ในการยืนยันตัวตนนะครับก็เป็นคลิปที่สอน อย่างละเอียดเลยสำหรับมือใหม่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งาน TradingView กับทาง eightcap นะครับสำหรับใครที่สงสัยหรือติดปัญหาตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ